พังสะพานฝั่งตรงข้าม นี่เลย โอ้ย ลุมเลยลุมทุกคนลุมสีแดง ทุกคนลุมสีแดง อย่าให้มาได้ อย่าให้มาได้ เราสีต้องชนะ ไม่ใช่เขา อุ้ย โอ้ทุกคนซัดสีแดงซะเรียบเลยอ่ะ ดูดิ สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้อยู่กับผม BoyKubz อีกเช่นเคยและเราอยู่ที่ map Bridge Battle อ้าว ตอนนี้น่าจะเป็นห้องล็อบบี้นะเนี่ย ดูเหมือนว่าเกมนี้เนี่ยจะต้อง ทำไมเกิดนาน ดูเหมือนว่าเกมนี้เนี่ยจะต้องนี่เลยสร้างสะพานมาแล้วก็สู้กัน แล้วใครต่อสะพานได้เนี่ยก็จะเป็นฝ่ายชนะไปเลย โอ้โห มาเลยรอบนี้ อู้เราเป็นสีเหลืองด้วย มาเลยของชอบ ชอบสีเหลืองพอดี ตอนนี้ไหนดูซิเรา โอ้โหทำไมคนนั้นเก็บได้เยอะจังอะเราเก็บได้ทีละอันเองเหรอ ทำยังไงดีเนี่ย แล้วก็ อ๋อ ถ้าตอนนี้เราสู้ไม่ได้ ถ้าเราช่วยเพื่อนไม่ได้ งั้นเรามาเป็นหน่วยจู่โจมกันเลยดีกว่า มาคอยพังสะพานฝั่งตรงข้าม นี่เลย โอ้ย ยืนนิ่งไป ก็โดนยิงได้ด้วยเหรอเนี่ย เราต้องคอยแอบแอบทำเอา นี่เลย ยิง นี่ นี่ โอ้โห เหมือนเขาเห็นเรา เหมือนเขาเห็นเรา คอยยิงให้เพื่อนเลยอย่างนี้ ต้องทำยังไงถึงจะได้ตังค์เนี่ย เดี๋ยวเราอ๋อยิงคนไปก่อนตรงนู้น เห็นพอดีเลย นี่เลย นี่ยิงไปด้วย ได้ตังค์ไหม เหมือนจะยังไม่ได้ หรือว่าเราต้องเอาบล็อกเนี่ยไปต่อหรือเปล่า โอเค ต่อหนึ่งที อ๋อ ต่อหนึ่งทีได้ตังค์ด้วยทุกคน เอางี้นะ เราต้องต่อบล็อกก่อนเพื่อที่จะไปอัปเกรด รีบต่อเลยเพราะว่าฝั่งนู้นต้องรีบพัง เดี๋ยวเขาจะมาต่อจนครบ เราจะแพ้ ไม่มีใครยิงสีเขียวเลยเนี่ย ยิงสีเขียวด้วย โอ้โห สีเขียวจะชนะแล้ว สีเขียวจะชนะแล้ว ไม่ให้ชนะหรอก นี่พัง พัง พัง โอ้โห สีเหลืองสู้เขาหน่อย เดี๋ยวเราเป็นฝ่ายยิง นี่แน่ นี่แน่ อย่าคิดว่าจะชนะได้ นี่แน่ โอ้โห สีเหลืองเรากำลังซับไม่ค่อยจะมี หน่วยจู่โจมก็ไม่ค่อยมี นี่แน่ โอ้สีเขียวจะชนะแล้วอะทำไงดีเนี่ย สีเหลืองสู้เขา สีเหลืองสู้เขา นั่นใคร โอ้โห มันจะมีท่านโกโจด้วย สีเหลืองสู้เขา มาต่อ มาต่อ เราค่อยยิงสีเขียว สีเขียวไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้ ต้องช่วยยิง ต้องช่วยยิง สีแดงก็เหมือนกันนะเนี่ย สีเหลืองสู้เขา โอ้โห ตอนนี้เราฟรีมาก ยังไม่มีใครมายิงสีเรา มาต่อเลย ต่อ ต่อ ดีมาก ดีมาก เพื่อนทำดีมาก เพื่อนทำดีมากสีเขียว อย่าเพิ่งให้สีเขียว โอ้ย โอ้โห เกือบตาย เกือบตายขอยิง นี่เลยสีเขียว โอ้ย โดนจนได้ใครยิงเราจากทีมสีแดงใช่ไหมเนี่ย คอยยิงเลยแล้วก็เอาบล็อกไปต่อ นี่ช่วยได้เท่านี้ โอ้โหสีฟ้าสีฟ้ามาสีฟ้ามาสีฟ้ามา ยิงก่อนยิงก่อน อย่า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 คิดจะชนะ เพื่อนๆช่วยต่อเร็ว อุ้ยโดนเลยเรา เรามีเงินปะเนี่ย ซื้อเนี่ย2บล็อกซื้อเลย โอ้โหโอ้โหโอ้โห นี่สีเขียวตรงนู้นสีเขียวตรงนู้นโอเคช่วยเพื่อนต่อบล็อก แล้วก็เอาเงินมานี่เลยยิง เหมือนจะยาก สีเราต้องการหน่วยจู่โจมด่วน ต้องการหน่วยจู่โจมด่วน เอื้อ โอ้โหแรงอัพอะไรเนี่ยได้เป็นมือใหม่ โอเค ตอนนี้นึกว่าแจ้งเตือนใครชนะหรือเปล่า นี่เอามาซ่อมก่อน ก็ยิงเลย ยิงเลย นี่ไงยิงเลย ยิงเลยอุ้ยหล่นเอง <laughs> ไม่มีใครยิงก็หล่นเอง เอาใหม่เอาใหม่ โอ้ยมายิงกันถึงบ้านเกิดกัน นี่แหละไม่ให้ต่อหรอก นี่แน่ เดี๋ยวไปช่วยเพื่อนต่อก่อนโอเค ต่อตรงนี้โอ้โหสีแดงจะชนะอีกแล้ว สีแดงจะชนะแล้ว ไม่ให้ไม่ให้ไม่ให้ ไม่ให้ไม่ให้พังเลยพัง พังเลย โอ้สีเขียว สีเขียว อย่าอย่าอย่า เล็งด้วยเล็ง เล็งตรงนู้น มาทำเพื่อนเราตายต่อหน้า อย่างนี้ ต้องทำลายหน่วยจู่โจมสีอื่นซะบ้าง นี่นี่แน่ โอ้โหไม่โดนด้วยนั่นน่ะ นี่แน่ นี่แน่ โอ้สีเขียวจะชนะอีกแล้ว ไม่ให้หรอกไม่ให้หรอก เพื่อนรีบเอามาต่อเร็วรีบเอามาต่อ รีบเอามาต่อโอ้โห โอ้โหมีคนช่วยตรงนู้นสีเรามีคน แบกอยู่1คน เราต้องพยายามหาเงินมาช่วยเพื่อนนะเนี่ย เดี๋ยวบล็อกเราอยู่ไหนเอาบล็อกก่อนเดี๋ยวไปช่วยเพื่อนต่ออีกแรง มี2อันก็ดีกว่าไม่ทำอะไรเลยนะ โอเคนี่นี่นี่โอเควางได้แล้ว มีตรงนู้นสีแดงจะเอามาต่อหรือเปล่า เอาเลยเอาเลยสีฟ้านู่นนู่นจะยิงใคร เอาเลยอย่าให้ต่ออย่ามาต่อนี่แน่ยิงเลย โอ้โหสีเขียวตรงนู้นสีเขียว อุ้ยสีแดงจะชนะอุ้ยทุกคนลืมสีแดงกันหมดทุกคนลืมสีแดงกันหมดต้องพังสีแดงก่อนนี่เลยโอ้โหสีแดงสีแดงสีแดง โอ้โหสีแดงไม่ให้หรอกไม่ให้หรอกอย่าอย่าอย่า โอ้โหยิงเร็วๆหน่อย อุ้ยเราหล่น โอ้จะพลาดไหมเนี่ย สีแดงจะต่อได้แล้วอ่ะ สีแดงจะต่อได้อยู่แล้วอ่ะ ไม่ โอ้โห อ๋อ ก็คือ ใครที่ต่อแล้วไปเก็บ กล่องสมบัติได้ก็คือชนะไปเลยเหรอ ได้เลยตอนนี้ โอ้โห ตอนนี้ด้วยความขยันขันแข็งของเรา เราจะชนะได้หรือเปล่าเนี่ย ดูเหมือนตอนนี้บล็อกเรานำโด่งเลยนะ สู้ๆต่อไป สู้ๆต่อไป เราก็จะ <laughs> เก็บเงินด้วยตอนนี้ได้40เงิน ตอนนี้ได้เงินมา40แล้วทุกคน เรา คอยเติมแล้วก็นี่เลย ยิงไปเรื่อยๆ ไปเลยไปเลยสู้เขาสู้เขา นี่สีแดง สีแดง นี่แน่ ไม่ให้มาหรอก เก็บเลย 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 มาเลย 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 ใกล้แล้วทุกคน ใกล้แล้วทุกคน โอ้โห ไม่มีใครยิงสีเหลือง โอ้โห แล้วมายิงบ้านเรา ต้องโดนยิงคืนแล้วอย่างเงี้ย นี่เลย นี่แน่ ไม่ให้มาหรอก เก็บเลย แล้วก็ โอ้โห สีเหลืองตรงนู้นยิงยากมากเลยอะ นี่แน่ ยิงตรงนู้นจะโดนหรือเปล่า ขอให้โดน นี่ไงโดน ยิงสีเหลืองบ้าง สีเหลืองจะชนะแล้ว นี่แน่ โอเค โอเค เรามารอบนี้ เก็บเงินไปเรื่อยๆนะครับทุกคน โอเค สีเหลือง โอ้โห สีฟ้า สีฟ้า ไม่มีใครยิงสีฟ้า ตอนนี้ เราเก็บ โอ้โห ยิงบ้านตัวเอง โอเค เอามาเติมก่อน เราก็ได้จังหวะ เราก็ยิง นี่แหละ นี่แหละ ไม่ต้องเติมเลยบ้านเนี่ย โอเค ระหว่างรอรีโหลดกระสุน นี่ไง ยิงไปด้วย สีฟ้า อย่า โอ้โห มีคนยิง นัวมากตอนนี้ นี่แหละ ไม่ต้องเติม ไม่ต้องเติม เรามีคนแบก ขอยิง แล้วก็ มาเติม กลับมาเติม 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 โอเค ได้2บล็อกก็ดีกว่าไม่ช่วย โอ้ย ยิงโดนตัวเองแหละ เดี๋ยวสัก เก็บได้สัก100เนี่ย เราไปซื้อ อัปเกรดบล็อกเราเลย ไม่แน่ เอาคืนไป โอเค ซ่อม หรือว่าเราต้องคอยเดินไปตรงไกลๆหรือเปล่า เพราะว่ามัน ไม่นับจากด้านข้างนะ ถ้าเราเกิดว่าเราเติมข้างหน้าได้เนี่ย โอ้ยสีเหลืองจะได้แล้วเนี่ย ไม่ให้มา ยิงไปก่อน โดนไม่โดนช่างมัน เราร่วมด้วยช่วยกัน โอ้โห ยิงโดนบ้านตัวเองแหละ นี่เราต้องคอยเติมแล้วก็คอยยิง นี่แน่โอ้ไม่โดน ยิงไปนู่น โอ้แต่ว่าถึงว่าเราเติมข้างหน้าเนี่ยมันก็ไปเติมส่วนอื่นให้นะเนี่ย แสดงว่ามันขึ้นอยู่กับจำนวนละ เรายิงกัน ยิงโดนบ้านตัวเองแล้วเต่าสายตาไม่ค่อยดี โอ้สีแดงสีแดงจะมาอีกแล้ว ยิงสีแดง โดนบ้านตัวเองเต็มๆเอาไปเติมเอาไปเติมโอ้สีเหลืองจะได้แล้วอ่ะ ยาไม่ให้นี่แน่สีแดงสีแดง สีแดงสีแดงมาอีกแล้วอ่ะ นี่แหละไม่ให้หรอกไม่ให้หรอก เราเติมยิงตรงนี้ได้ไหม แม่นกว่า แม่นกว่านี่เลย เติมโหเราก็ใกล้จะได้แล้วเหมือนกันสีแดงสีแดงจะมาสีแดงจะมา โอ้โหโอ้โหโอ้โห ยา ลุมเลยลุมทุกคนลุมสีแดงทุกคนลุมสีแดง อย่าให้มาได้อย่าให้มาได้เราสีต้องชนะไม่ใช่เขา มาเลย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 เฮ้ยหล่นอีกแล้ว รอผมก่อน โอเคมาแล้ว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  มา อุ้ยโอ้ทุกคนซัดสีแดงซะเรียบเลยอ่ะดูดิบ้านไม่เหลือ น่าสงสารมาก เรามาเติมเลย ห้ามชนะเด็ดขาด เรานี่แหละจะเป็นคนชนะเอง เรานี่แหละอุ้ยสีเขียวมามากเลยตอนนี้ โอ้โหมา อุ้ยโอ้โหโดนยิง กระเด็นไปนู่น ใกล้แล้วทุกคนใกล้แล้วทุกคนเราจะชนะแล้วทุกคนขอเราเป็นชนะ ห้ามใครชนะยกเว้นเราโอ้ย จะได้เติมไหมเนี่ยห้ามใครชนะยกเว้นเรา มา โอ้สีแดงมาอีกแล้วสีแดงเขา สีแดงคนเยอะมากเลยอ่ะ เรามีแค่2บล็อกจะไปสู้ยังไงไหว เราคอยยิงด้วยเลย นี่เลย สีแดงเขาคนเยอะมาก เราคอยเติม ได้อยู่ ได้อยู่ถ้าเราทั้งเติมทั้งยิง แล้วเราช่วยเพื่อน โอเค โอ้ยโอ้ย โอ้ยเกือบตายเอาสีฟ้าไปเลยอุ้ยสีแดงจะชนะอีกแล้วอะ reload กระสุน reload กระสุนยิงยิงยิง ห้ามมาห้ามมา ห้ามมาห้ามมา ยิงเลยยิงนี่แน่ นี่แน่ นี่แน่ห้ามมา ทุกคนต่อไป บล็อกน้อยอย่างเรา จะช่วยยิงเอง นี่แน่ นี่แน่โหมีคนยืนยิงตรงนู้นไม่กลัวหล่นเลยนะน่ะยิงเลยละกัน นี่เลย นี่เลย นี่เลยอุ้ยโหสีฟ้าเห็นคนไม่ยิง คนไม่ยิงโหต่อใหญ่ เราอย่าปล่อยสีฟ้าไปเรายิงสีฟ้าด้วย เรายิงสีฟ้าด้วย นี่ไงเติมบล็อก เติมบล็อกแรงขึ้น แรงขึ้น ไปเลยไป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 เก็บบล็อกมาไปเก็บบล็อกมา โอ้โห เงินเราจะครบ100แล้วทุกคน เราจะไปซื้อต่อ ทันไหมเนี่ย ทันไหมเนี่ย โอเค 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 เราจะปล่อยให้สีแดงมา มาเลย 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 อีกแค่รอบสองรอบ เดี๋ยวเรายิงสีเหลืองตรงนู้นด้วยดีกว่า โอเค ต่อบล็อก ต่อบล็อก สีแดงเนี่ยน่ากลัวมากเลยทุกคน โอเคมา อีกรอบนึง เราจะไปซื้อบล็อกใหม่ นี่เลย โอ้โห สีแดง โดนทุบจนเกลี้ยง มาแล้วสีเขียว ตอนนี้แหละ ตอนนี้แหละ เดี๋ยวเรารีบไป เดี๋ยวเรารีบไปเติมก่อน เติมก่อน 5 บล็อก โอเคมา มาเลย โอ้โห บล็อกเยอะมาก สีเราจะชนะไหมเนี่ย มาเลย ขึ้นอยู่กับผมนี่แหละ โอ้ยไม่ โอ้โห คนเราจะเติมบล็อกก็มายิงเรา เดี๋ยวโดนยิงคืนแน่ สีแดงใช่ไหมเมื่อกี้ เห็นเลยว่ามาจากสีแดง ยิงไปก่อน นี่เติม เอาบล็อกไปเติม นี่ยิงสีเหลืองด้วย ยิงสีเหลืองด้วย สีแดง โอ้โห สีแดงจะมาอีกแล้วอะ อย่าไม่นะ โอ้โห สีแดงชนะอีกแล้วครับทุกคน โอ้โห สนุกกว่านี้มันมาก 10 นาทีนี้ เดี๋ยวเราเล่นกันอีกรอบ มาดูกันว่ารอบสุดท้ายนี้เราจะชนะหรือเปล่า แพ้อีกแล้ว ขออีกหนึ่งรอบเป็นรอบสุดท้าย ไม่สิ รอบไหนที่เราชนะ ถือว่าเป็นรอบสุดท้ายแล้วกันทุกคน มา โอ้โห มาเลยรอบนี้ โอ้โห เราอยู่ โอ้โห มีทีมเยอะขนาดนี้ด้วยเหรอ ทุกคน เดี๋ยวเลย เดี๋ยวเลย ซื้อบล็อกเลย ซื้อบล็อกเลย โอ้โห ทีมเยอะขนาดนี้ เราจะเอาอะไรไปชนะเนี่ย มาเลย รีบต่อบล็อกก่อน เรามี10บล็อกแล้วทุกคน เอามาซื้อสิ ยิงตรงนู้นเลย โอ้โห ทีมละกี่คนเนี่ย บอกนะทีมละ2คน โอ้ย โดนยิงอีก โอ้ ทีมละ2คนเองเหรอ แล้วทำไงดีอะ เราก็จะต้องทั้งเติมทั้งยิง สีฟ้าน่ากลัวอีกแล้ว สีฟ้าน่ากลัวอีกแล้ว เรายิงสีเหลืองไปก่อน ใกล้เราสุด โอ้ สีแดง สีแดงก็น่ากลัว นี่แหละเติม เติมแล้วก็ โอ้ยไม่ ลนบ่อย โอ้โห เพื่อนจะด่าเราไหมเนี่ย รีบเติมก่อน รีบเติมให้เพื่อน รีบเติมให้เพื่อนเลย โอ้โหโอ้โห โอ้โห ตอนนี้นะตอนนี้ เพื่อนเราน่าจะไปเป็นหน่วยยิง เราเติมบ้าง นี่แหละนี่แหละ นี่แหละมาเติมบ้าง ยิงเรายิงเราอย่างนี้ เติมด้วยยิงด้วย คุ้มกว่า ขากลับต้องยิง นี่โดนไหม โอเค โอเค โอ้ย ติดบั๊ก เดินไม่ได้เอื้อโดนล็อกเป้าซะแล้ว โอ้โหเราก็ชนะไม่ได้หรอกรอบนี้ คนมันน้อยไปอ่ะ นึกว่าจะเป็น 4 ทีมเหมือนเมื่อกี้โอ้โห สะพาน เยอะไปโอ้โหสีดำก็ตรงนู้นก็ใกล้ละ มา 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 หมูเด้ง มา เดี๋ยวเราจะต่อสะพานละ ไม่สนอะไรทั้งนั้น ยิง ยิงก็ไม่โดนโอ้โหเพื่อนก็โดนยิงไป ตรงนู้น โอ้ยิงสีม่วงสีม่วงจะมาแล้วอ่ะทุกคน มีใครสนไหม สีม่วงยิงสีม่วงก่อน โอเค โอเค ยิงไปก่อน ทุกคนโอ้สีม่วงชนะแน่เลยอ่ะ โอเคเอาบล็อกมาเติมเอาบล็อกมาเติมมาต่อ โอ้สีม่วงชนะไปอีกแล้วอ่ะ ขอชนะบ้างได้ไหม โอ้โหมาตอนนี้ สีส้ม ดูเหมือนได้อยู่นะ เหมือนเพื่อนในทีมเรา มีบล็อกเยอะโอเคไปเลยรีบต่อเลย รีบต่อเลย รีบต่อเลยทุกคน มา ไปเลยโอ้โหตอนนี้ เหมือนชนะง่ายมากเลย ไปไปไปรีบรีบรีบ ผมว่าชนะได้อยู่ตอนนี้โอ้ย ต่อต่อต่อโอเคโอเคเราชนะได้แล้วโอ้โหเพื่อนมีบล็อกเยอะมาก ชนะด้วย3คน Chaos Mode มาเหอะมาเลยมาเลยมาเลยโหมีคนจะยิงเราไปก่อนไปก่อนชัยชนะต้องเป็นของผมชัยชนะต้องเป็นของเต่ารอบนี้แหละเราจะมาเอาชนะทุกคน ขออีกนิดเดียว ขอนิดเดียวผมต่อเองผมต่อเองโอ้โหไปแล้วไปแล้วไปเปิดแล้วโอ้โห และเต่าก็เป็นคนชนะด้วยดูผมเป็นคนเปิดกล่องด้วยทุกคน เย้ ในที่สุดนะครับหลังจากพยายามมานานมาก โอเค เอาเป็นว่าใครที่อยากลองมาเล่นโอ้โหบอกเลยว่าสนุกมากครับทุกคน ก็ตามมาได้ที่ Bridge Battle สำหรับวันนี้พี่เต่าขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ถ้าชอบก็อย่าลืม ระเบิดดังมาก ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะ ไว้เจอกันครับทุกคน บ๊ายบาย แล้วคลิปเรามันจะไปจบที่ตรงไหนเนี่ย โอเคมา ไม่เป็นไร เมื่อกี้ทีมเยอะไปนะเนี่ย สู้กัน2คนไม่น่ารอด เดี๋ยวรอดูเลยรอบนี้ ถ้ามีทีมหลายคนอีก เราชนะแน่ทุกคน ไปเลย ไปเลย เก็บเงินก่อนทันไหมเนี่ย น่าจะทัน ได้20เลยรอบนี้ โอเคมา 4 3 2 1 โอ้ทันไหม ขอเอาเงินก่อน ได้ไหมเนี่ย โอ้โห ได้อยู่ ได้อยู่